สวัสดีค่ะเพื่อนๆสี่ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง เรา ขอเชิญชวนทุกคนทุกท่านนะคะ มางานวันเกษตรเทคโนโลยีสารครั้งที่ สิบเอ็ด ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตสุรินทร์นะคะ งานก็เริ่มวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเพื่อนๆสี่ อ๋อ ในงานมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นะคะ ทุกคืนก็มี คอนเสิร์ตให้ชม ทุกคืนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บบรรยากาศก่อนวันงานกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
บวรใจผู้อำนวยการโครงการหนึ่งใจนี้ประชาชนที่จะได้นำพาเราทั้งหลาย
เป็นพราหมณ์นะคะ กำลังทำพิธีบวงสรวงเปิดงานในวันนี้นะคะเพื่อนๆ
นะครับได้ขอขมาขมาขอสถานที่ นะในการจัดงานและก็จะเป็นการขอขมากรรมบางทีเราอาจจะทำอะไรผิดพลาดพลั้งไปวันนี้ ได้อารัธนาบารมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์นะ และองค์เทพอามา
ค่ะพอดีเรามาทันพิธี
ใครอยากมีโชคมีลาภนะท่านผู้อำนวยการนะ
บวงสรวงเปิดงานพอดี
ท่านบอกว่า
เดี๋ยวเราไปขออนุญาต
การขอขมากรรมเนี่ย มีส่วนได้รับอานิสงส์ในการขอขมากรรมกันทุกท่านทุกคนเชิญตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะให้นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติสุขโต อะรังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระพรหมเทวา เจ้าที่เจ้าทางเจ้ายาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่อยู่ณมหาวิทยาลัย เทคโนโลยี ราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ ทุกๆพระองค์ที่อยู่ที่นี่ได้บารมี หลวงปู่ดุล และทุกๆพระองค์ที่อยู่ณอารามวัดแห่งนี้ และทุกๆพระองค์ ที่ข้าพเจ้า ได้อัญเชิญมา ในงานนี้ คุณพระบิดา คุณพระมารดา ปู่ตายายาย ครูบาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขมามิหัง กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมใด ที่ข้าพเจ้า พร้อมพนักงาน และพ่อค้าแม่ขาย ที่ได้มาใช้สถานที่ แห่งนี้ได้จัดงาน วันเกษตรและเทคโนโลยีอีสาน ครั้งที่ สิบเอ็ด อาจจะใช้สถานที่ ตั้งเต็นท์ตั้งร้านทำการค้าการขาย อาจจะขุดดินโถมที่หรือข้ามไปข้ามมา หรือถ้อยคำประมาท ทั้งพลาดวาจา วันนี้ ข้าพเจ้า ขอสถานที่ในการจัดงาน ข้าพเจ้าขอขมาอภัย ขอท่านโปรดจงมีเมตตา ยกสถานที่ให้ข้าพเจ้า ได้จัดงานในครั้งนี้ด้วยเถิด และที่ข้าพเจ้า ได้เคยกระทำผิด ต่อคุณบิดามารดาปู่ตายาย ครูบาอาจารย์และเพื่อนร่วมงานตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกียรติชะตาสรรพสัตว์ทั้งหลายตั้งแต่อดีตชาติและปัจจุบัน วันนี้ ข้าพเจ้า ขอขมาอภัย ขอท่านโปรดจงมีเมตตา ยกโทษ ให้อโหสิกรรม และให้สถานที่ ข้าพเจ้า ได้จัดงานวันเกษตรและเทคโนโลยี อีสานครั้งที่สิบเอ็ด ตั้งแต่วันที่สิบหก ถึงวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ นี้ด้วยเถิด พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ อโหสิ อย่ามีภัย สวา หะเอาอธิษฐานเลยนะอธิษฐาน ใครที่เคยทำผิดใดๆ ขอบารมีองค์พระบิดาพระมารดาที่องค์พระผู้มีพระภาคเจ้ายกให้เป็นพระอรหันต์ของโลก ที่ข้าพเจ้าอาจได้กระทำผิดใดๆและขอท่านโปรดจงมีเมตตายกโทษให้อโหสิกรรม และขอบารมีหลวงปู่บุญจงมาเป็นประธาน ที่ท่านจักรินทร์บวรชัยผู้อำนวยการโครงการเงินใจให้ประชาชนที่ได้นำพา ไม่ว่าจะเป็นหน่วยข้าราชการพ่อค้าประชาชนทุกท่านได้มาขอสถานที่ในการจัดงานในครั้งนี้ก็ขอให้ราบรื่นสมหวังเอาเดี๋ยวตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันเลยนะลาเครื่องสังเวยนะครับลาเครื่องสังเวยและขอพรนะเอาตั้งใจนะครับตั้งใจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเสสานิ มังครานิ พรหมานัง อินทเดียง เทวตนัง มุนิวะ ระวะตนัง โภชนานัง สังเวยะ พุทธโอชา อโรคยา ปรมาราภา ยาจามะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัยใบสี เครื่องสังเวยผลไม้คาวหวานที่จัดไว้ ในพิธี บวงสรวงขอสถานที่ในการจัดงานในครั้งนี้ เมื่อท่านรับแล้ว อนุโมทนาแล้วเสวยอิ่มหนำสำราญเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จงช่วยปลุกเสก ให้กลายเป็น บายสีทิพย์ อาหารทิพย์ ที่ข้าพเจ้า ได้ขอมาบริโภคแก้โรคภัยต่างๆให้หายขาด ได้นำเครื่องสักการะบูชา เครื่องสังเวยบวงสรวงไปทานแล้วก็ขอประสบความสำเร็จในการจัดงานในครั้งนี้ให้มีโชคมีลาภนานาประการ องค์เทพเทวาครูบาอาจารย์ หลวงปู่ดุลจงประทานอาหารทั้งหลายนี้ มอบให้เป็นทาน กับพวกข้าพเจ้านี้ด้วยเถิด อะหังเทโว อนุญาโต อโหสีติ เสสัง มังคลา ยาจามะ ขอกราบเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สำเนา โสกุลนะเปิดทดสอบดอกไม้ขอพระมีท่านจักรินทร์บวรชัยประพรมน้ำพุทธมนต์นะครับประพรมน้ำพุทธมนต์ ให้เกิดอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ ขอเรียนเชิญท่านประธานพรมน้ำมนต์ เตียนตัวโพธิยาโมเรสะขยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปลาทิตบันรังเกดีเตอตวิภงคะเรอภิเสหิเตสาปโพธานังอาคาปโตปโมตติตุนาคาตังสุมังครังสุปาภาตังสุริจิตังสุปโนสุโมโตสุมุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปนิ โตปะทะคณาปะทะคณานิกตวานรพันตะเท ปาทังคิเนสาธุพุทธังพระอรหังโตโตโตธัมมังพระอรหังโตโตโตสังฆังพระอรหังโตโตโตนะโตโมโกทุโตกาโตยะโตพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่ข้าพเจ้าได้อัญเชิญมาทั้งสิบหกชั้นฟ้าทั้งสิบห้าในพระธรณีสิบสี่ชั้นบาดาลหนึ่งชั้นมนุษย์มาเปิดงานวันเกษตรและเทคโนโลยีอีสานครั้งที่สิบเอ็ด ให้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาลัยเขตจังหวัด สุรินทร์และโครงการหนึ่งใจให้ประชาชนมิราเคิล ออฟไรที่มาขอสถานที่จัดตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบารมีท่านจงดลจิตดลใจให้หน่วยข้าราชการพ่อค้าประชาชนทุกท่านที่ได้รับทราบจากสื่อ ทุกสื่อทุกสถานที่เมื่อได้ทราบและมีจิตเลื่อมใสมีจิตใจศรัทธามาเที่ยวในงาน และมาอุดหนุนสินค้าให้ซื้อง่ายขายคล่องดังต้องจิตสมความคิดนิมิตงามตามปรารถนา ให้กิจการที่จัดขึ้นในครั้งนี้กิจการงานการค้าให้เจริญรุ่งกว่าประชา ซื้อง่ายขายคล่องให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มั่งมีสีสุขกันทุกท่านทุกคนเทินสาธุสาธุสาธุเดี๋ยวกรวดน้ำอุทิศบุญพร้อมๆกันนะแล้วก็จะได้ส่งเทวดากลับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิทังเม มาตาปิตุนังโหโต สุขิตาโหนตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้า ได้ทำในวันนี้จงถึงแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม ญาตินังโหโต สุขิตาโหนตุญาตโยขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้า ได้ทำในวันนี้จงถึงแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายมีความสุข อิทังเม ครูอุปชาอาจารยังโหตุ สุขิตาโหนตุครูอุปชาอาจาริยา ขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้า ได้ทำในวันนี้จงถึงแก่ครูอุปชาอาจารย์ ของข้าพเจ้า ขอครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม สัพพเทวนังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้า ได้ทำในวันนี้ จงถึงแก่เทพธิดาเจ้าทั้งหลายทั้งปวง ขอเทพธิดาเจ้าทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังเม สัพพเปตนังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้า ได้ทำในวันนี้ จงถึงแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังเมสัพเวรีนังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้ จงถึงแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย มีความสุข อิทังเมสัพพกัมมังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้า ได้ทำในวันนี้ จงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มีความสุข ทำให้เราอุทิศให้ความแล้วนะ
เป็น
ต่อไปนี้เปิด
การบวงสรวงเปิดงาน
ที่
วันเกษตรและเทคโนโลยีอีสานครั้งที่ สิบเอ็ด นะคะของมราชมงคลนะคะแอดมินก็มาทัน
บวงสรวง
งานบวงสรวงพอดีนะคะเพื่อนซีก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้อย่าลืมมาเที่ยวงานกันนะคะ
ประสงค์เจ้าฟ้าทั้ง
ที่อยู่ใกล้ๆนะคะ สิบหก ถึง
ตลอดถึงดวงวิญญาณบรรพบุรุษตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรเจ้าของ
ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะมาเที่ยวงานเวกราบหลวงปู่ดุลนะคะ
ความสุข ขออา
ในงานนะคะ
รา
ก็
ธรรม
ในครั้งนี้นะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เอมินก็จะขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ
สุข
สุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesและมีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
จึงเดิน